เดี๋ยวมาดูสูตรเร่งรัดของจันลบครับ เขียน สูตรเคล็ดลับในการสอน คนขับแมคโครฉบับ กระทัดรัดครับ ก็คือ สิบวันเป็นครับ ทั้งขุดสระทั้งลอกนาทั้งตีป่า ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะ เดี๋ยวเราสั่งอาจารย์ไว้ สอนให้ครับสิบวันครับ แต่ว่าเรามีในหน้านะ สิบวันนี้ เราขอ วันละห้าร้อยแล้วกัน อาจารย์ต่างหาก สูตรอาจารย์ต่างหาก เพราะว่าเราคนรู้จักเขาครับ ต้องติดต่อทางเราอย่างเดียว สูตรเร่งรัดครับสิบวันเป็นถ้าไม่เป็นนี่ ถือว่า คนขับ ไม่ค่อยใส่ใจ <laughs> เพราะว่าเขาเขียนฉบับสูตรเร่งรัดมาแบบ เต็มๆครับ นี่แซมวิ่งก็สิบวันครับ เจอสูตรเร่งรัดเหมือนกัน ดูการตัก การอะไรนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ ก็อยู่ๆมาตักเลยเนี่ยไม่ได้ครับ อ่านะ ยังไงเอ๊ะแต่ก่อนแซมวิ่งเขาไม่เคยตักแบบเต็มแบบนี้ครับ เจอจานลบ เอาสูตรเร่งรัดมาสอนนี่ ปุงกีนี่ถ้าไม่เต็มไม่ยกครับ นะเห็นลากไหม ลากไกลๆมาก็มาถึงเนี่ยเต็มบึ๊บเลย สุดยอด ใครอยากขับ ใครอยากเรียนรู้ มาเป็นเป็นเด็กออยเลอร์ก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวจะให้จับเรื่อยๆ เด็กออยเลอร์นี่จะไม่มี ค่าแรงนะ สมัยก่อนในสมัยนี้น่าจะมีแล้วมั้ง สมัยก่อนนี่ ไม่มีค่าแรงครับคนที่ขับ แมคโครเป็นนี่จะลำบากมากสัก กางเกงในให้ลูกพี่ อัดจาระบีลุกแต่เช้าตอนเย็นก็ ทำความสะอาดแมคโครครับ แท็กนี่จะไม่มีดินตามเฟรมเลยนะ จะสะอาดมาก เด็กออยเลอร์ จาระบีนี่จะอัดไว้ตั้งแต่ตอนตอนเย็นครับตอนเช้ามาก็ได้จับก็คือตอนวอร์มเครื่องไปสตาร์ทเนี่ยเด็กออยเลอร์สมัยก่อนเขาจะได้แค่นี้ จะลูกพี่เขาจะยังไม่สอนกลัวเป็นก่อนแล้วหนี <laughs> ต้องเอาให้ทรมานสุดๆ เรียกว่าเด็กออยเลอร์สมัยก่อนครับไม่เชื่อไปถามคนที่ขับเก่งๆก่อนนะก่อนที่เป็นเด็กออยเลอร์ครับ เขาจะลำบากมาก กว่าอาจารย์กว่าจะให้จับเนี่ย โอ้ย นาน หนึ่งปีนี่น่าจะได้ขยับรถสองสามครั้งแค่นั้นแหละ นอกจากอาจารย์ป่วยครับ <laughs> เขาถึงจะได้ขับ พอขับเป็นแล้ว อย่าล้างครูนะอย่าเป็นศิษย์ล้างครูครับ ดูดู เนี่ย ถ้าไม่มีอาจารย์เขาก็ไม่รู้ว่าเออจะตักแบบไหนนะ ก็คือตักแค่ครึ่งบุงกีแล้วก็เสียเวลาครับเสีย เขาเรียกอะไรนะเสียเชื้อเพลิง เยอะ เดี๋ยวเราไปดูที่เท ด้วยกันครับ หนึ่งร้อยเที่ยว เทกองไว้ครับ ไปกับคันนี้เลยอ่ะ คันนี้จะมาแต่เช้าตีห้า